คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ UFA 25 HR Game Release The Kraken มา ตอนไลฟ์ขอกันจังเกมนี้ ถึงเวลาจัดให้ครับ งบ 18K มาด้วยความห้าวซัดเลย 4,000 ลุย จึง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 8รอบโชว์ไป เฮ้ย10เหรอเฮ้ย9ไม่ได้นับนะครับดูคร่าวๆดูแบบเร็วๆดูผ่านๆตึงจึงจึงจึง เอาวายมา จึง นั่นแหละ ขาเค้นมาซะด้วย รับไปก่อน600ซาว ชึง มาดิครับวายมาดิครับ มาแล้ว เต็มที่ก็ได้5ตัว สวยคาเค้นมาแถว3มาจริงๆมาจึกเดียว โอ้วายมี2ตัวท้วนครับ จะได้คืนเท่าไหร่เอางี้ดีกว่า ไปไกลเลย ว้าวซะด้วยโอ้โหแยกกันอยู่ มึงทะเลาะกันเหรอ ดูเพิ่งมา ได้คืน 3,000 โดนไป1,000ไม่เท่าไหร่ ใส่ต่อ ตึ๊ดตึ๊ดตึง9รอบมา อะไรวะบางทีก็เป็นภาษาไทยบางทีก็เป็นภาษาอังกฤษงงกับมันวะ ดูดิ เฮ้ยคาเคน วายมาเพิ่มดิ เงียบเกิน โอ้ยเรียบร้อยครับแบบนี้ มีเป็นร้อยรอบก็ไม่มีประโยชน์ น่าเกลียดว่ะโอ้โหกว่าจะมา ตาย ดับแนว เพื่ออะไรมาตอนนี้เพื่ออะไร โอ้ยังชอบเลย มาไม้นี้ไม่แตกไม้หน้าก็หมดหน้าตักครับ มันไส้แล้ว กดไปเลย7 รอบถ้วน มาแตกซะหน่อย 1,500 เอาลายนี้ก็จ่ายเหรอ 1,200ครับโอ้กำไร50 บาทเช็ดม่อน2 รอบสุดท้าย ไปยาวไปไปไหนก็ไป มาใส่เลยแล้วกัน เซ็ง ถ้าเกมมันสถานการณ์เป็นแบบนี้ผมจะไม่ค่อยชอบนะ ไม่ค่อยชอบยืดเยื้อ 15,000สับเข้าไปดิเหลือ38เรียบร้อย7 รอบออก8 รอบ แตกสักไม้ครับ ขอให้เป็นไม้นี้ด้วยจะดีมาก อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ โอ้ โอ้วายไปไหนหมดเฮ้ย ตายจบครับ รอบสุดท้ายต้องลุ้นให้มันเรียงให้สวยอะ เฮ้ยคาเค้นแถวแรก บ้าบอ สาเรียงให้สวย12,000ไม่พอไป สับเข้าไปครับ8 รอบ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้ ไม่จ่ายด้วยโอ้โหแล้วมึงจะอยู่อะไรกันไกลขนาดนั้น ไปขี้จังหวะนี้ หมดแล้ว เหลือ 7,000 ไม่พออีก ไป สู้เว้ย เมื่อไหร่จะได้เห็นคาเคนแบบเต็มแผงยาวๆ กับเขาบ้างสักที จะมีวันนั้นไหม จะมีวันนั้นของเราบ้างไหม แบบนี้หรือเปล่าที่เราอยากหาแต่ว่ามันคูณ3คาเคนวิน 16,000 โอเค แบบนี้หรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่า มาอีกดี เลิกแล้วนะพอแล้วพอก่อนนะครับได้คืนก็ยังดี ตาสุดท้ายขอกำไรหน่อยโอ้โหมึงนิ่งเลย พอก่อนครับตั้งสติก่อน เฮ้ย แยกย้ายแยกย้าย บวกมาหน่อยนึง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย